ไปห้องน้ำมันเคยอาบน้ำอยู่ห้องนั้นอยู่แทงหน้า
ครับ
มันเห็นแต่สินพื้นนึงให้พอเลยเห็นสินมันตากนั่นไม่ให้
เออ โอ้เดี๋ยวเห็นสิลูกให้โอ้
เอออีหล่าเอ ยเห็น้แต่สินเนาะสินไล่เคยอาบน้ำแล้วล่ะเด้
ยเนาะ โอ้ ยแต่เลือดตัวเนาะพี่น้อง
อน้ำตาพังพังยาวยาว
อ่า
คือเห็นคือเห็น
อ่าคือพ่อ
เห็นนั้นโอ้ยสินเนี่ยเขาตากตากอีหล่าคนไปเห็นมัน
ไอ้ฟูมไฟ
ผู้ฟ้าน้ำตาย
โอ้ยเนาะ
เนี่ยจิ๋วนี่ยิน
เอออีแม่
ให้หยังมาเนี่ยให้หยังมาเนี่ยให้หยังมาเนี่ย
อ่ะ
เออ
ให้เจ้าให้หยัง
เออ
สินนี่สินนี่เขียนอยู่นี่แต่สินบ้านอยู่นี่
เออ
เฮ้ยสินคอยตอนนั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับผมพอซุปเปอร์ยาวเด้
ผมบ่าวโจซักครับผมมือนี้มาพร้อมหลานสาวผู้น่ารักครับน้องครีมสวัสดีพี่น้องนะล่ะสวัสดีค่ะนี่ครับผมนางเอกนางเอก
เอ อ ปลาปลาขังปลาขากลางปู
อ่า ขางปู
ไปน้ำปู
เออเสือไล่ผ้าไหมอาจารย์อ่า
เออเออ
มือจักสูคาเมล่าซื้อให้คือใส่บ่ถอดเด้อ
เออ มันจังเดี๋ยวตัวผู้ซื้อมา ขย้ำเขาไปอยู่จังจังแก่
เออเออเออคือใส่ต้องใส่
อืม ยังไงสร้างคนเฮานี่
อ่า ครับ
ต้องต้องย้ำเขาอยู่เห็นเขาเห็น
เออ
โอ้ยซื้อบ่เสียเปรียบตัวนี่เขาเรียกว่าเด้
อ่าอูม
บ่บ่เห็นก็บ่เอาขึ้นดอก
อ่าแล้วครับผมเหมือนเดิมครับพี่น้องมื้อนี้อ่าคุณพ่อซุปเปอร์ยาวพร้อมด้วยบ่าวโจซักแล้วก็อาจารย์ชัยศิลป์ณหัวทุ่งครับมือจักษุคาเมล่าเฮา
ครับ นั่น
อ่าตอนนี้กำลังควบคุม
เออนั่น
อ่ากำลังควบคุม
ว่าท้ายทำ
นะครับอ่ากำลังควบคุมมุมกล้องมุมคาเมล่าอยู่
ในเรื่อง
<laughs> มุมเมาม่วนครับพี่น้องผู้ที่เขามาใหม่ๆก็กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามช่องให้แน่ตอนนี้ช่องเฮานะครับติดตามคนติดตามอยู่ที่หลักพัน
เออ ทีละพัน
ยังบ่ฮอดหลักหมื่น
บ่ฮอดแล้วเงินจักเดียว
นะครับ หวังเสียเหลือเกินว่าภายในเดือนนี้
เออ
ให้ฮอดหมื่นเด้อพี่น้องเด้
แล้ว
อฝาก
แล้ว
เอฟ ซี เฮากดไลค์กดแชร์ไปแน่
เออแล้วเธอจะว่าจะไงคน
แชร์ออกไปนะครับแต่ว่าก็ดีใจดีใจนะครับมีคอมเมนต์คอมหนึ่งจากช่องอ่าของผู้ผู้ที่เพิ่นซื้อว่าอ่า อีหยังก็สาย สายสายเกือบขาดไหม อ่าเอา อำนวย
น้อยน้อย
อำนวยหน่อยบ่
เออ
อำนวยหน่อยสายเกือบขาดโอ้ขันขันห้าเอ้ยซื้อบ่ถือกลับมาด้านอภัยเด้อ แต่ว่าสายเกือบขาดนี่ชื่อได้
เบิ่ง เบิ่งก่อนหมู่
อ่าเพิ่นเขามาเพิ่นบอกว่าเป็นช่องน้อยๆแต่ว่าความอบอุ่นนี่เขามายามใดนี่โอ้ยมีแต่ความสุขคนว่าเลิกงานมานี่คือต้องมาเบิ่ง
เรามาเบิ่ง
หลังจากที่เฮ็ดงานเครียด
เครียดเครียดมาก
เคร่งเครียดกับการกับงานมาฮอดนี่มาเปิดช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจซักเลยแล้วว่านะครับโอ้ยดีอกดีใจนะครับเป็นกำลังใจรักนะครับที่ให้กำลังใจคุณพ่อซุปเปอร์ยาวบ่าวโจซักพร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์ช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจซักแค่ในเฮาแล้วก็อีกท่านหนึงบ่เว้าฮอดว่าได้เลย
เออ เออ
ท่านนิติพัฒน์
นิติพัฒน์
อ่าภาษาอังกฤษได้เขียนเพิ่นเพิ่นเขียนภาษาอังกฤษได้ซื้อเพิ่น
เสียนเสียน เออภาษาอังกฤษ
จักว่าถือบ่ถือดอก สะกดเอานิติพัฒน์นะครับอันห้าบ่ถือคอมเมนต์ไม่ได้เด้อท่านนิติพัฒน์เด้อเนี่ยนี่ละผู้เพิ่นตั้งฉายาให้อาจารย์ชัย
โอ้ ว่าว่า
มือจักสุคาเมล่า
เบอร์
เพิ่นตั้งฉายาให้
เออ
ตั้งฉายาให้เฮาสองคน
ว่า
อ่าห้าลังเทียกะอ่าท่านอาจารย์ผู้สองนอท่านอาจารย์ผู้สองบวง เอาแล้วต้องเพิ่นสิขึ้นมาไปเนาะโอ้หลายแนวเพิ่นให้
โอ้ เออ เป็นคนอารมณ์ดี
โอ้เป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดีนี่กำ
อารมณ์ดี สุนทรี
กำลังใจรักกำลังใจรัก
ก็เรียกว่าอารมณ์สุนทรี
ครับผมแล้วก็ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาคอมเมนต์ที่บ่ได้ก้าวน้ำเพราะว่ามันอ่าบางเทียก็จื้อซื้อบ่ทันได้เออมันมีแต่ซื้อภาษาอังกฤษ <laughs> แล้วก็อ่าอีกแฟนคลับผู้หนึงที่เป็นซื้อซื้อภาษาญี่ปุ่นนี่แหละ
เรียกว่า ว่าว่า
อ่ามิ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 ตาลุหรือหยังนี่แหละ
โอ
เออซื้อ้ญี่ปุ่น เข้ามาตลอดเลย
ว่ามันอุ้มว่ามัน
บ่แม่น
ว่า ว่ามันอุ้มตั้งโต๊ะ
บ่แม่น เขามาเบิ่งตลอด
เออ
เขามาเบิ่งตลอดอุ้ยขอบพระคุณหลายๆ
มากมากแห้ง
นะครับเป็น
เพราะว่ารายการนี้บ่เคยมีมาก่อน
นี่คือกำลังใจอันสูงสุดคือกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าสิเป็นท่านใดก็แล้วแต่
เพราะว่าเฮา มีเท่าใดเท่าใดเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็สร้าง
ครับ
ผู้เฮ็ดเนี่ยผู้พอยาวเนี่ยสร้างสรรค์เพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อท่านผู้ชมได้แท้เด้
ครับ กำลังใจ
เอ่อแม่นสิน้อยหลายก็คือพลังใจ
นะครับ แม่นครับผม
คนเราบ่ต้องหลายหลากมากมีหนังหรอก
ครับ
แต่ว่าทำให้ดีที่สุด
แม่นครับผม
เออ ทุกข์ก็ต้องอยู่ตามทุกข์
ครับ
ก็บ่มีหนี้มีสิน
เออ เพื่อนว่า
ขันรวย
คันรวย
ขันยังรวยเกินก็ติดหนี้เนี่ย
ติดหนี้ตัว
อายุอยู่ตลอดอายุพอเพียง
อยู่พอเพียง
คือจังอ่าพอหลวงเขาบอก
ครับโบราณเพิ่นบอกว่ายังก็พออ่าหากินซ้ำได้
เออ
หาใส่ซ้ำมี
มาได้ซ้ำนี้
เอ้นี่พอเยซูพอผมสิสอนประจำ
สอนไว้สอน
หำเอ้ยมึงหากินซ้ำได้หาใส่ซ้ำมีเด้
เออได้
ออย่าอยากได้อยากมีของเพิ่นเห็นเพิ่นมีก็ดีใจนำเพิ่นแต่ว่าอย่าอยากได้อยากมีของเพิ่นเนี่ย
เออ เออ นั่นละ
พอเยซูพอผมเนี่ยสอนมาแต่น้อยเท่าใหญ่จนว่าเล่าตายนี่จาก
อืม อึ้ง อึ้งอ่างจะไปเลี้ยงกล้ามเสียงัว
ครับผม
จะเป็นท่าน
มันมันเป็นเป็นกรรมที่ว่าเป็นหยัง
เอาเรียกว่า มันเพิ่นมาเหยียบ งัวมาเหยียบลูกมันตาย
โอ้
เออเลยว่ามี
ลูกลูกเอื้องอ่ะ
เลยมาซอยแม่
เออเอา
ลูก
ตัวตัวที่มันบ่ตาย
เออตัวตายมาซอยแม่มาซอยแม่แม่
มาซอเมีย
มีสัตว์ตัวหนึ่งพันโอ้ยตัวใหญ่ๆมาเหยียบมันตายใหญ่ซ้ำไหนล่ะมัน
เออ
ใหญ่ซ้ำนี่บ่
แม่พึ่งขึ้นอ่ะ
พึ่งขึ้น
เออ
บ่ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็พึ่งเลยพึ่งเลย
พึ่งขึ้นอีก เออ
แตกป้อง
เออ <laughs> ท้องแตกเลยพึ่งไร
นั่นล่ะ นั่นแหละเพื่อนว่า
เอออันนี้คือเปรียบเทียบแล้ว
ใหญ่ซับ เดี๋ยวเพียงว่าใหญ่ซ้ำนั่นก็สร้างสร้างเขา
อ่าครับผม
เขาก็ตายไปแล้ว
อ่าเฮา
สร้างเขาต่อ
เฮาเฮาใหญ่ซ้ำนี้เฮากับพ่อซ้ำนี้
เออเพิ่นว่าสู้ว่าพวกนี้เคยมีเรื่องมาแล้วกับผู้ใหญ่นี่เสีย
อ่า ครับ ครับผม
เขาสิไปสู้เขาก็บ่ได้
ครับผม
แล้วแต่บุญแต่กรรม
เออนั่นก็
เทวดาฟ้าดินเพิ่นเบิ่งอยู่
ครับผม
บ่ยามใดก็ยามหนึ่งผู้เฮ็ดเฮานั่นน่ะเออนั่นบ่
แมนเอ่อ อ่านั่นก็คือว่าให้อยู่พอเพียง คือจังคำพอหลวงเฮาว่าไว้นะครับอยู่พอเพียง
อัน อัน
ก็สิดี
ไปหาสาว
ครับผม
นี่อ้ายนี่
ไปหาสาว
พาพ่อไปหาสาวท่านนี่
โอ้ไปหาสาวกะ
ไปหาสาวบ้าน
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขยายความพอไปหาสาวนี่คือภาษาอีสานบ้านเฮา
บ้านเฮา
เออไปหาสาวคันภาษาภาคกลางคือไปสู่ขอ
เออ ไปสู่ขอไปสู่ขอ
ไปสู่ขออ่าไปสู่ขอผู้สาวจะเพื่อจะแต่งงานคันภาษาภาคกลางพี่น้องเออเอา
อืม
ไปหาสาวคือไปไปขอผู้สาวเด้อพี่น้องเด้อไปสู่ขออืม หาหามีผู้บ่หุ่นจัก
ว่าก็ บ่จักบ่ก็มีขันยังไปขึ้นละ
ครับ อ่าแต่งไปเลย
เอ
อ่า
อผมไม่สร้างหลังห้วยมันก็ว่ากันดอกเออไปก็
อ่าสมัยโบราณ
นางโบราณ
เอิ้นไปเอิ้นไปหาสาว
เออหาสาวก็ผู้ทองเขานั่งกับซ่า
เออครับ
เนี่ย ทั้งฝ่ายเจ้าสาว
ครับ
แต่ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันมานำกัน
เออ
เออมาแต่มาแต่ไปถาม
ครับ
ถามไปได้ละโอ้เอาพอมาไปเด้อมานั่งเยี่ยมนั่งไปเที่ยวนั่งลูกหลานเดียว
เออ
กินข้าวกินน้ำซาปลาแล้วเกินเดี๋ยวจังกลับบ้านกลับซองกันแล้วเนาะ
เออ เออ
เนี่ยคุณว่ากัน
เออเว้ากัน
ว่าก็บ่เป็นอย่างดอกก็บ่ได้ว่าดอกอาการหาแสงหาสาวก็ธรรมดาละ
เออ เออ
เอาป่านนี่ตกลงกันเบิ่งบัดมาเป็นยังไงมาจังไหนคือมาเนี่ยเทียบเพิ่นบอกกันดอก
เออถามกันอ่ะ
เออมันจะลุกที่ห้องหนยังทางใดใจประสงค์หยังล้วนมาทางพี่
เออ
มาที่ตานขานคำบนบอกมึงรู้ออกปากตานขานขอเก้าแถลงมึงรู้เอ
เออเดี๋ยวเว้ากันสมัยตะกี้เอ้ยม่วนหลาย
อ โอ้ย โอ้ยคอยลุกแต่คำผู้เหลือทั้งมาเนียงเมืองเมืองหลวงผู้แล้วใจประสงค์ให้ใครนั่งก็เป็นคู่เสี่ยงเทียมสอนผู้แล้วเออ
อ๋อมาเป็นคำขยายคือกัน
คือกันเด้อ
เออ
เออก็บ่ได้ว่าดอกแกบ่สงสารแนวใดก็บ่ว่าดอกไม่ได้แย่เป็นฟ้ามาได้ก็สร้างหันใจไว้พนว่าไปเด้อ
เออว่าไป
มาก็เป็นว่าแต่ละสายละอีใด อีใดล่ะคนที่มาขอในที่
เออ
ที่ไทยมีอันนั้นแม่มันอันนี้แม่มันแม่มัน อันนั้นมันลูกเลยนั่น
<laughs> เออแม่มัน
มันมันเป็นสาวอยู่แม่มันก็เป็นสาวอยู่
เออเออเว้า
เออ
เว้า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 หยอกเว้าล้อกัน
เออ บ่ยอมก็รอกัน
เออม่วนกัน
แต่ผู้พ่อเนี่ยนั่นแหละผู้พ่อ
เออ
โอ้ มาเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันเป็นตัวนี่เป็นพ่อกับแม่เสียเนี่ย
เออเออ เออเออเออ
เอาอย่างว่าเนี่ยเอ้ย ลูกหักหักแข้งกันจีว่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งดู
อืม
สู้กันว่าจังไดว่าให้พ่อฟังมึงดูพ่อน่ะ
อ่า
ก็ว่ากันว่า เจ้าแม่นไผ่ เออคอยกับอีล่าเนี่ยละ นี่ก็ถามผมผมกันเป็นไผ่คอยกับบักทินมาเนี่ยละว่ากันเท่านี้หรอแหละพ่อน่ะ
สาว
เอาเอาเอาคือไปสันนอกบ้านคือไปสันนอกบ้าน
ผู้เราอ่ะ
เออ หมอเลี้ยงแต่งการแต่งงานนี่แม่
เออ
สินสอดยอดแว่ซื้อนี่แม่ซื้อเอากันบ่
เออ
เออโอ้นี่ที่โอ้ สินสอดนี่บัดนี้พ่อเอ้ยก็บ่ทันได้บอกกันละ
เออ
ตกลงกันไว้และละว่าเนี่ยหกแสน
ปาดหกแสน
หกแสน
เออ
อ่าไปไว้นี่ที่ยังได้เท้าบ่พอละมีน้ำไหนพอละพะนะ ว่าว่าไปสนอกบาทไปสนอกยังยังเรียนบาท
เออ เออ
เอาบอกกันไว้สั้นละว่าเนี่ยลูกเป็นเบายังสิบ้างสินสอดพะนะ
เออ
ลูกบ้างสั้นตี้พะนะเอาสั้นละพอพอสั้นละพะนะ
เออ
ย่วย
เอ
ย่วยยังเอาย่วย
อย่อยอีหยังเลย
ลงเฮียนหนีห่วย ว่าเป็นแต่ว่าเป็นแต่เงินเดือดทองกันนะ เจ้าสาวว่าเป็นเก้า
เออ
บ่เอาเงินให้พ่อแม่บ่เป็นอันนี้ก็เสียหลายเด้
เออ ครับ
อันนี้บ่บ่มันเป็นนิทานนิทานมากบ่ใส่ใจ้ผู้ที่บ่หัวจะคว่ำ
โอ เออ
พ่อแม่นางถ่าเฒ่าแก่เห็นนางถ่าเอาเลยซ้อยนี่
อ่า
พ่อแม่ยังมาใส่ตีนใส่มือ
อ่า
บ่ความบ่กายบ่บ่เคารพสินะ
ครับ
ได้เกี่ยให้มีนะที่พ่อบอกนี่
อืม
เป็นคำว่าตีตีข้วยกระทบขาด
ครับอ่าคือบ่ฮู้จักเว้าเอา
บ่เอา
เออเว้าบ่เป็น
เออเขาเรียกว่าตีข้วยกระทบขาด
เออ อืมอืมอืม
โบราณมันผิดฮีด
ครับอืม
เรียกว่าฮีดนะ
นี่คือ
เออกาแฟดำ สมัยก่อนเห็นกาแฟบ่ ฮีดลง จุ่มฮีด
โอ้ย
บ่ได้สาระบ่ได้จักเทื่อเลยนะ
โอ้ยผู้หนึงก็ตั้งท่าเอาสาระอยู่เดี๋ยวเว้าเว้าเรียงกาแฟดำ
กาแฟดำอยู่บนฝา
เว้าเรียงกาแฟดำคือพ่ออ่า
เอาใหญ่
นี่ไหมเสียงบ่อมๆอยู่พี่น้องพี่น้องได้ยินบ่เนาะทางในทาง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 ในช่องเนาะ
เออเดี๋ยวพอได้
มันคือเสียงอีพอสะดำหัวสั่นแท้
โอ้เหมือนเมี่ยง
ดำของกัน
ฮะ
เหมือนเมี่ยงมัน
เหมือนเมี่ยง
เราไปว่าอย่างอยู่พุ่น
โอ้ย
หอกระจายเข้า
มันเป็นอ่า
สมอ
มันเป็นมันท่านโอซามา
มันยังโอสมา
อสมเว้ย
โอ้มันเป็นอสมประจำหมู่บ้าน
เออขันแปลว่าองค์สัมมาองค์สัมมาคือผู้รักษาคน
โอ้เออ
องค์สัมมาคือว่าใครกับว่าพระพุทธเจ้านี่
เออ
แต่ว่ามันพุทธเจ้า
เออ
องค์สัมมาเป็นว่าผู้รักษา
โอ้เป็นจังซั่น
ตัว
ครับนั่นล่ะพี่น้องห้าห้าพี่น้องร้อนได้ยินเสียงบอกอ้อมเสียงหอกระจายข่าวนั่นคือเสียงของอาจารย์ซัดดัมมูซัน
สันดามูสัน
หนึ่งในทีมงานหมอลำซุปเปอร์
เออในทีมงานของ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าอิหยังก่อนเพิ่นเพิ่นหลงเป็นเป็นคำตลก
เงา
เอ
ว่าอิหยังก่อน
เพิ่นไปเว้าเรื่องอ่า
อ
อิหยัง
ปราบยุงลาย
เออว่าไง
เออของอสม
มันเยอะมากปฏิบัติเพิ่มเติมนี่หรอก
อ่าคุณอ่ามืออ่าพี่น้องผู้ใดฮู้แล้วก็ให้มาเออผู้ใดบ่ฮู้คุณหมอเพิ่นสิมาซ้ำเติมให้
เออ ซ้ำเติม เพิ่นมาซ้ำเติม
เพิ่นสิมาซ้ำเติมให้
มันมาซ้ำเติม
นี่มาตีที่ดู
นี่คือลีลาของอาจารย์ซัดดำ ความหมายเอาเว้าอีกแล้วเว้าอีกแล้วโอ้ย
นั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยนั่นลงแท้
ได้ยินชื่อเจ้าของบ่เหรอคือด้านลงเนี่ย
ว่า
เออเอาฟังฟังไปทั้งสองแล้วพี่น้องบ่บ่บ่แน่ใจว่าได้ยินชัดแห้งบ่อืมนะครับ
ว่า
แต่ว่าผู้นั่งอยู่นี่ได้ยินชัด
เล่นเลย ว่าเลย
ยุ่งไล่คือเสีย ยุ่งไล่ไล่คือเสีย
เออลีลาบ่ลีลาบ่แพ้อยู่ทั้งเวทีเออ นะครับเป็นอ่าข้องเก่าข้องหลังไปหาสาวคือไปไปสู่ขอผู้สาว
นั่นแหละ อยู่ขอแต่ว่าลูก
เออบัดนี้ผู้สาวเพิ่นเว้าบ่เป็น
ลูกสาวว่าว่าว่าพ่อแม่
อืม เออบ่บ่พ่อแม่
เอาแต่ทั้งผู้เบา
เออออกทางผู้บ่าว
เออผู้เบาก็เลยเรียนเรียนไปน้ำ
อ่า
หรือว่าแนวให้พ่อผู้แพ้มาน้ำมันเนี่ยถือรัก
ครับ
จะเอาแต่ผู้เบามา
เออ
มันมาถือนะ
เออผู้หลักผู้ใหญ่ต้องไป
เออไปต้องมีเจ้ามีจอมแหต้องมีจิตมีจอม
นั่น นั่น เออแม่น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 ครับ
อันนี้มันไม่จอมเป็นแหขาดนะ
เออ ก็แม่นละเนาะ
เออเออ
เป็นจังซั่นนะสมัยตะกี้มีแต่เว้าผญาเนาะพ่อเนาะ
โอ้พญา
เว้าผญาเล่นบ่าวเล่นสาวก็เว้าผญาบ่พ่อ
ว้ายเราพญาสาว
เจ้าเคยเว้าอ่าผญาใส่แม่ติ๋วเที่ยบ่
ว้าย ไม่เคย
โอ้ยอยากฟังเด้เนาะ
จังน้องนอนจังน้องโอ้ยพระเจ้าของของแม่แม่ตามข่าวเลยปากปากด่านฐานคอเขาแดง
เออเออ
อยากได้ยังคือใหญ่น้องให้มันลาอยากได้ยังไงแดงเลยเกิดได้พ่ออยากได้เมื่ออยาก
เออ
พุ่นน่ะร้านร้านอยากมาฟังพญาเด้อพุ่นน่ะ
ได้ซื้อไม่เมื่อ
ว่า
เออ
เออ
เออ ยกยังกะสร้างอยากให้เจ้านี่ยกแต่กำเกียรติยิ่งทั้งใดใจประสงค์ยังนวลมาทั้งที่มองดู
เออ
ออกประทานฐานของเนาะจงจงตามสาประสงค์เผยผู้เทียบเสียบดอกเจ้าเออก็ว่ากันเออเพิ่น้ว่ากัน
เออเออว่ากันอ่ะเอ ยเออ
เจ้าตามสาประสงค์เผยผู้เทียบเสียบคนเนี่ย
เออเปรียบเทียบอ่ะ
เออว่าอย่างไรเอ้ยยังอย่างไรยังอาจจะให้สู้อันสู้แนว
เออ
ยกเว้นอย่างเดียวเด้อเดือนกับดาวไอ้หาให้บ่ได้
โอ้
แน่
เพิ่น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 นั่นเพิ่นเพิ่นออกป้องขาดเลย
เออ เออป้องกัน
เออยายติว
เออ
เออ
วางได้บ่น่ะ
ออกป้อง
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่างเนี่ยจังบ่
บ้านเลย
นอนจะได้ตะเว้น ยกเว้นกับดาวเท่านั้นนอกจากนั้นหาให้ได้เมื่อ สั้นนอนจะได้ตะเว้น พอพอพอมึงเหรอ พอพอพอมันจะเว้นอ่ะ
โอ้ อุตส่าห์รับไปแล้ว
เออ
ผู้เบาอ่ะเอออีพอรับไปแล้วเถอะ
เออ เออ
เมติวไปออกป้องขาดเลย
ออกป้องขาดเลย ยกเป็นเดือนกับดาวนอกจากนั้นหายน้องในเมื่อนั้นละ ก็จะสั่นนอนอยากได้ตะเว้น อ้วนอีห่านี่แม่ งอพอพอมันจะตะเว้น บ่บ่บ่ตำรวจทะเลบ่บ่ไปบ่มาเอาอย่างนั้นละ
เออ
ว่ายังไม่จะได้เนี่ยว่ามีห้องว่ามีแค่นี้อ่อนนะ อันว่าไอ้อยากได้แหวนแต่แต่เลดแหวนทองไอ้เมื่อแต่สั้นน้องจะได้แหวนเพชรพอแล้ว
เออ เออ อืม เออ
เราไปว่าแกขึ้นแกขึ้นคือปอบนี่
เออ เออ
เดี๋ยวมาหอด
บ่ยอมมันเถอะ
ยกวินกับดาวทั้งนั้น
เออเออ
น้องงานหาได้มัดยกวินกับดาวตลาดเอ้ย
เออ
จังสั้นน่ะก็น้องอยากได้แต่เว้นเท่านั้นแหละ งอพอพออยู่แต่เว้น ลงเรียนมาเลย เขียนแห้ง พอพอบุษบา
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็อยู่ครองรักกันมา จนว่าฮอดพี่
พอพี่
แต่มันมีช่วงหนึ่งพอพยายามเราเห็นเราเห็นเราเห็นไอ้ไอ้ไอ้ช่องใหม่ๆเนาะ
เออ
เออ
เขาถามเขาถามซุ่มพยายสิถามมาพอถามพยายาวว่า
เออเออ
อันพออันผู้มีผู้ผู้ติดตามหลายปานใดแล้วเนี่ยก็สิมีสองคนเท่านั้นตัวก็ยายติ๋วกับอีโชเล่เท่านั้นตัว
เขาว่าผู้ที่ตาม
ก็สิมีสองคนเท่านั้นตัวยายติ๋วกับอีโชเล่เท่านั้น
เห็นแต่เฉลยก็เบี้ยทะเลงมาคนนี้ครับติดตามเบอร์สอง
โอ้
โอ
นั่น้นะเออ ได้ครับพี่ดอกอันนี้บอกสู้ฟังเอออีอีพออีพอเหย้าใจผญาใส่แม่ติ๋วสมัยถ้าเป็นเบ้าเป็นสาวพี่น้องอันนี้อีหลีเลยพี่น้อง
ว่านี่ เลี้ยงเลี้ยงหา เลี้ยงกินได้นี่
อืม
โน่นนั่นนี่แหละแม่ติ๋วนี่ละ
ไม่อ่า เขาเอาไปเล่นตลกหลายแล้วมุกเนี่ย
บ่บ่
ออกออกจากอีพอเนี่ยมุกเนี่ย
โอ้โอ้ยพอเรียนแล้วพูดพอพอสหาหาเลยสองคนนี้มุ่นี่
เอาความจริงมาเล่น
เออยังมาเรียนเลย
บัดนี้ลูกลูกศิษย์ลูกหาลูกเต้าเล่าหลานรุ่นใหม่ก็เอาไปเล่นต่อกันอีก
โอ้ย งานแล้วต้น แม่นแม่นเหมือนแต่ว่าแต่ว่าพ่อกับพ่อห่วงนี่ซ่า
เออเออครับ
อันลูกหลานเอาไปเรียนนักแสดงเอาไปเรียนพ่อก็ดีใจตัว
ดีใจดีใจดีใจ
โอ้ กูดีเติบโตเต็มว่าจะเอาไปเรียนนี่นะ
อ่ามีเขาขอมีเขาคอมเมนต์ไว้ยังเขาขอขอไปเลยโรงเรียนนี่ยังก่อนโรงเรียนรับค่ายทหารเตะ
แม่นครับ อ่า ค่ายทหาร
เออค่ายทหาร
อ่าเอาไปเรียนขอขอไปเรียนโอ้ยได้ดีใจหลายดีใจหลายเอามานั่งพี่ได้หอยมือจากสุคาเมล่าแม่โอ้ยพี่น้องบ่เห็นเว้ยนี่แต่เสียงอ้อมๆเนาะอืม
เลย
อันนี้มันมันไป ไปบอกพ่อลุง
ครับ
เรียกแต่เรียกเขาที่มาขอ นี่ละ มันขอนั่นลูกสาวนี่ละ
เออ
พ่อลุง คอยมาหาเจ้าเด้อนั่นเนี่ย คอย คอยจะเอาลูกเขยให้เจ้าว่าจังไดล่ะอย่าดีต้องคอยบ่ เออไปไปไปบอกมาแล้วแล้วคอยจะเอาลูกเขยมาเจ้าเด้อไปพูดละเห็นคอยมาละมาเมื่อคอยจะเอาลูกเขยมาน่ะ
เออ
โอ้ยมึงบอกอย่างนี้คือว่าไอ้สัตว์เอาลูกเขยจังได ลูกสาวมึงสิบ่เครียดติ
เออ
มันแม่นแนวบ่ อันลูกสาวมึงบ่เครียดก็เป็นเอาอยู่ล่ะ ลูกเขยล่ะลูกเขยมึงตกลงเลยเตี่ยล่ะ
เออ
มันมักมึงอยู่เตี่ยล่ะ
สื่อสารมาชัดเจนนะเนี่ย
มึงมึงคือจะเอาลูกเขยพะนะ โอ้ยถอผีปอบมันไม่ใช่ซ้อนมันน่ะลูกสาวว่า
เออ
คือว่าข่อยเนี่ยเขาจะมาหาอีนางงานเขาจะเอาลูกเขยมาลูกเขยจากแล้วมึงว่าพ่อลูกแบ่งหาเขาแล้วเขาจะเอาลูกเขยว่ามึงก็เมื่อที่
เออ
มันเครื่องเขาแห้งแล้วมันก็จะ
มันมักลูกเคยเลย
มาลูกเขยยังไงไปบ้านชาวบ้านถึงก็ทรายกูก็คิดอยู่ดอกว่า
เป็นบ่หยอกนอกเว้ย
บ่บ่
เออ
บ่ใส่เลี่ย น้องมันหัวในบ้าน แต่แหลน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 พอ ไปบักเขาครับแต่บอกครับเจ้ามันไม่ได้ความหรอกไปไปไหนไปไหนไปไหน โรงเรียนบุญ
เออ
หลานป่วยมึงมาหลานป่วยอ่ะ
เออ
เออ
บ่ตายอยู่เนี่ยบ้านป่วยบอกหลานมันว่าเนี่ยแต่ว่าจะเดือนแล้วบ่ซองเสียเจ้าไปซองมึงหลานได้ไหม
เออ
เออ
มันไปก่อไปยังก่อโอ้มันป่วยไปที่ ท่านไปซองมึงหลานให้เจ้านั่น
เออ
ไอ้เด้บัด
เออไป
ไปซองแต่ล่างถือกูโจกูโจซอง
สองหลาน
ซอง
สองหลาน
ซองปองซองปองขาด มันอยู่มองไหน นางโผล่ โผล่ขึ้นมา
สองมันขนาดแพ้
มาเห็นดิ
เออย่างขึ้นมาเลยบ้าง
มาเห็น
เออ
เอ้า เจ้าก็ไปซ้อมมาหลังไปจะไปซ้อมมาหลังก็ไปว่าเนี่ย กูไปซ้อมมาแล้วมันฟองน้อยโพดผมเห็นขาดมาแล้วตัว เปลี่ยนสูเปิดปองเลยปองยังไงเนี่ยแม่ ไอ้กูซอง กูก็มาตัวบ่เห็นไหม
เดี๋ยว
เออ ซอง
แสดงว่า อันนี้ว่าพื้นเจ้าของนะว่า
อีคิมจะไปรีได้ปะเนี่ยจะไปรีบ่ ผู้ไปไปซ่องหาบ่เห็นเนี่ยนะมึงจะไปรีเด้อไอ้คิม
บ้านนี้ ลูกสาว ลูกสาวเจ้าก็อยากเช่น เนี่ย
เออ
หน้าตาหน้าตา
เออว่า
ครับ
คล้ายๆเนี่ยหน้าตาคือกันเนี่ยนะ
ว่า ว่า
เออลูกลูกลูกสาวใหญ่พอซุปเปอร์ยาวพี่น้อง
ตายแล้วเนี่ย
เออ
ตาย
อืม
ครับ
ตายแล้วหายพ่อหายน้องลูกอยู่สามเดือน
เออ
โอ้ยเสียอกเสียใจเนาะ
ไอ้ไม่ยิ้มเพียง คือว่ามันนั่นลูกเขาก็ก็อย่างเนาะ
อืม
เออ
ก็ว่าลูกหัวแก้วหัวแหวน
เออ
ครับ
หักพ่อหักแม่เคยนี่นี่มันตาย
ครับ
อืม
ขาวสูง
อืม
เออเออคำแม่สีแม่เขาถ้าว่าพ่อดำเนาะถ้ามันสูงคือว่าพ่อน่ะ
อ่า
รถอย่าตายคือว่าแล้ว
ครับได้รับอุบัติเหตุ
พอก็ให้ โดนมาแล้วก็เลย ไปห้องน้ำมันเคยอาบน้ำอยู่ห้องนั้นอยู่แทงหน้า
เออ
อ่า
มันเห็นแต่สินพื้นนึงให้พอเลยเห็นสินมันตากนั่นไม่ให้
อ่า เออ โอ้เดี๋ยวเห็นสิลูกให้โอ้
เอออีหล่าเอ ยเห็นแต่สินเนาะสินไล่เคยอาบน้ำนั่นล่ะเด้
้ยเนาะ โอ้ยแต่เลือดตัวเนาะพี่น้อง
อน้ำตาพังพังยาวยาว
อ่า
คือเห็นคือเห็น
อ่าคือพ่อ
เห็นนั้นโอ้ยสินเนี่ยเขาตากตากอีหล่าคนไปเห็นมัน
ไอ้ฟูมไฟ
ผู้ฟ้าน้ำตาย
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดอยู่นี่ยิน
เอออีแม่
ให้ยังมาเนี่ยให้ยังมาเนี่ยให้ยังมาเนี่ย
เออ
ให้เจ้าให้ยัง
เออ
สินนี่สินนี่เขียนอยู่นี่แต่สินบ้านอยู่นี่
เออ
เออ
เฮ้ยสินคอยตอนนั้น
อะไรเดียวกันดิ
อะไรอยู่กัน เป็นตาก็ยังดี
ตากแม่ไม่คงยี่สิ มองเงินมันมีจะมาตากตายคน
เศร้าเศร้าส่งกลายเป็นโมโหเลยเนาะ
เฮ้ยกูให้ให้ขาดเว้ย มาตากตายจังเลยเว้ย
เนาะ
ไล่ ไล่เดียวกันเถอะไปกับลูก
อันนี้ว่าเลี้ยงโศกเลยพี่น้อง นี่ว่าเลี้ยงโศกเลยเนี่ยว่าเลี้ยงเสาเนี่ย
เรื่องจริงเลยเนี่ยเรื่องจริงเลยเนี่ย
เลี้ยงจริงเลี้ยงโศกเลี้ยงเสาเลยพี่น้อง
โอ้
โอ้ นะครับนี่คือเอกลักษณ์ของอ่าช่องเฮานะครับนี่คือเอกลักษณ์ของพอซุปเปอร์ยาว
เนี่ยคือเอาเรื่องเรื่องจริง
เรื่องจริง
แม่นสิทุกข์สิเศร้าสิโศกมาได้ชีวิตจริงกะ
นั่นแหละ
มีความขันอยู่ในหัน
นั่นแหละ โอ
เดี๋ยว้ให้ถามได้ป่ะนี่
บ้า
ผู้ผู้ที่ให้น้ำสินซุมืออยู่ไส
ที่ไหน
ผู้ที่ผู้ที่ผู้ผู้ที่ให้น้ำสินในซุมือยังบ่
โอ้ยยัง เรื่องมาตาย
มันน่องนะมันน่องอ่ะพวกนี้นะ
เรื่องมาตาย
มุกนี่เหยียบเลยเหยียบพลาดเลยมุกเนี่ย
โอ้ย
เยี่ยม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 มาตายกัน โอ้
เอาละครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชม
ได้เลย
นะครับมารับรอยยิ้มมารับเสียงหัวเราะนะครับมาหัวเราะต่ออายุกับคุณพ่อซุปเปอร์เน่านะครับในช่องซุปเปอร์เน่าเบาจุดซักชาแนล
นั่นเถอะ
มีให้รับชมทุกมือทุกวันนะครับเขามาพี่น้องเขามาเขามาเอื้อนมูเขามาหลายๆ
เออ เออ มันสมควรเวลาเนี่ยครับ
จะบอกยังไงจะบอกยังไง
อย่างนี้แหละ
บอก
นั่งเอกนั่งเอกเออ
นางเอกนางเอก
ยังกระซังเมื่อนี้ขอ
เออออกออกภาษานี่ก็ร้องเพลงแล้ว
ครับ
เออลองเพลง
แมน
ขอท่านผู้ชมที่รักและเคารพเด้อคุณปู่ตู้พ่อตู้แม่ปูแม่ปูแม่ยาอาวอาลูกเต้าเราหลานเหลนหล่อนเด้อ ท่านผู้ชมเราครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนนักศึกษาพ่อข่าวว่านิเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ให้ท่านมีความสุขรุ่งเรืองเหลืองเหลืองในหน้าที่การงานสู้ผู้สู้คนมีเงินเป็นล้านพันล้านสู้ร่างกายสู้กระเป๋าสู้ผู้คนเรื่องมื้อนี้พอสุปัญญา
ผมบ่าวโจซักครับพร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์มือจักษุคาเมล่าและก็อีลาคิม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ